เราเวลา ภาวนานะอยู่ในชีวิตประจำวันนะ อย่าปล่อยจิตใจฟุ้งซ่านเลอะเทอะไป ให้มีสติรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ ว่านาทีทองของเราจะอยู่ตรงไหน นะ คนที่รู้อันนี้ได้ก็มีแต่พระพุทธเจ้าที่รู้ ส่วนครูบาอาจารย์ท่านจะรู้ประมาณช่วงนี้ช่วงนี้ท่านจะรู้ แต่ไม่เป๊ะว่าวันนี้นาทีนี้อะไรเงี้ย นี่ไม่ใช่ สาวกจะรู้ แต่ครูบาอาจารย์ที่รู้มีหลายองค์นะแต่ท่านก็จะพูดเป็นช่วงๆ เมื่อวันที่5 สิงหาปี26หลวงพ่อภาวนาจิตมันจะหลับ แต่เดิมไม่เคยเป็นนะ พอนั่งปุ๊บก็จะหลับนิ่งเงียบไปเลยหลับเลย แบบนั่งหลับ นั่งขัดสมาธิเพชรก็หลับนะเดินจงกรมก็ยังเดินหลับ แก้ไงก็แก้ไม่ตก ดีวันที่5 สิงหา26ขึ้นไปกราบ หลวงปู่สิม ไปเล่าท่านว่าเนี่ยผมจะแก้ยังไงขนาดนั่งขัดสมาธิเพชรยังหลับเลยเจ็บนะ หลวงปู่ก็พูดง่ายๆผู้รู้ถ้าเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ ผู้รู้ผู้รู้จะสงสัยอะไรปฏิบัติไปเถอะแล้วจะได้ของดีในพรรษานี้แหละ ท่านพูดเป็นช่วง ตอนนี้เข้าพรรษาแล้วนะ5 สิงหาเนี่ย พอครูบาอาจารย์บอกว่าจะสงสัยอะไรให้ภาวนาไปเถอะ หลวงพ่อก็เลิกสงสัยเลยนะไม่เอาแล้ว หลับก็หลับ วันรุ่งขึ้นยังตระเวนไหว้พระในเชียงใหม่วันที่7 สิงหานั่งรถทัวร์แต่เช้า8 โมงกลับกรุงเทพ พอขึ้นรถก็นั่งสมาธิก็หลับ หลับก็ปล่อยมันไม่ห้ามมันนะแต่ก่อนนี้จะแก้ ใช่ไหมพยายามจะแก้ ไม่แก้มึงละมึงอยากหลับให้มึงหลับไป นะพอมันมาถึงแถวนครสวรรค์นะ คราวนี้ใจมันค่อยๆตื่นขึ้นตื่นขึ้น มาถึงวงเวียนหลักสี่ก่อนจะเข้าวงเวียนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ววงเวียน จิมก็แหวกออกนะ เราว่าครูบาอาจารย์นะอัศจรรย์จริงๆ นี้พวกเรา ไม่รู้ ว่าเราจะได้ดีเมื่อไหร่ ทำมันตลอดเวลาที่ทำได้ อย่าปล่อยใจล่องลอยไป ถึงเวลา ที่ควร นะจะได้อะไรมันก็ได้เองแหละไม่ต้องดิ้นรน อยากยังไงก็ไม่ได้ เราช่วยกันทำงานหลวงพ่ออนุโมทนาทุกคนนะ วัตถุประสงค์วันนี้คือต้องการรู้จักพวกเราเท่านั้น พวกเราหลายคน ไม่เคยคุยกับหลวงพ่อเลย อย่างน้อยวันนี้ก็ได้คุยแล้ว ทำงาน เผยแพร่นะ ทำด้วยใจ ที่จะให้ความรู้ กับคน เราอาจจะบอกเราไม่ได้เป็นคนให้ความรู้โดยตรงเราช่วยตรงนั้นช่วยตรงนี้ แต่งานหลักของทีมเนี่ยคืองานถ่ายทอดธรรมะสืบทอดธรรมะ จากคนแต่ละตัว ก็ช่วยขับเคลื่อน องค์กรนี้ไป ก็เท่ากับว่าทุกคน ได้ช่วยกันเผยแพร่ธรรมะ งานนี้สำคัญนะ ศาสนาพุทธร่อแร่เต็มทีแล้ว ชาวพุทธแท้ๆมีน้อยอย่างยิ่งเลย อย่างในเมืองไทยบอกเป็นพุทธเป็นพุทธมันไม่ได้เป็นหรอก